คลิปนี้เราจะมาแทงยางนะครับ ดูมันจะรั่วนะครับ เพราะว่ามัน ซึมอยู่ครับ ช่วงนี้ เนี่ยครับ จะลองเอา แต่รั่วเบาๆนะครับ นะครับ จะมาแทงยางกันนะครับ ก็แทงมา2แผลแล้วนะครับ อันนี้แผลแรกนะครับ แผลที่1ฝั่งนี้นะครับ แผลที่2นี่ครับ แผลที่2แผลที่3ครับ แทงใหม่นะครับ มาครับ เริ่มการทำ ก็มี ตัวคว้านนะครับ แล้วก็ตัวแทง คีมปากแหลม เอาเหล็กออกนะครับ เอาเหล็กหรือหัวตะปูออกก่อนนะ มาดูครับว่ามันคืออะไร ลวดเชื่อมเปล่าครับ คว้านเลยครับ ปั๊มลมนะครับ ผมเป็นปั๊มลม 12 โวลต์นะครับ อัดลมเข้าไปหน่อยครับ ตัวใหม่ครับ ใหม่แทงยาง เอาไหมแทงเข้าไปครับ ต้องออกแรงหน่อยนะครับ มันแน่นมาก แทงเข้าไปอีก โอเคครับ เอาคัตเตอร์ตัดครับ ตัดให้มันเหลือนะครับ อย่าตัดถึงยางนะ เรียบร้อยครับ อัดลมเข้าไปใหม่ แทงเสร็จก็อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเช็คดู รอบข้าง ไม่มีซึมนะครับ รอบข้าง ดูเกตกไหม เกไม่กระดิกตกนะครับ แสดงว่าแน่นแล้ว โอเคครับ นี่ครับ ยางเส้นนี้3แผลแล้วนะครับ นี่แผลที่1นะครับ แผลที่1แผลที่2อันนี้แผลที่3ครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กระดิ่ง ที่ช่องใส่หมวกออนทัวร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป